สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากนิยายวายซีรีส์วายกลุ่มวายนะคะ วาย เอฟ ซี Thailand อยู่กับ วี เจ Ivy ค่ะ
เย้
ตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงเรื่อง
รักนาย My Ride ครับผม
รักนายไม่รายครับผม
น้อง
เฟรมครับ
น้องภัคครับผม
และ
ยื่นครับ
เออทั้งสามคนนะคะเป็นนักแสดงจากรักนาย MyRide นะคะ วันนี้เทปพิเศษจากพี่ไอวี่ค่ะ วันนี้อยากให้น้องๆฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าเป็นยังไง
ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับ ระหว่างคุณหมอนะครับแล้วก็
คุณหมอ
วินมอเตอร์ไซค์
อ่ะกับวินมอไซ
ครับ
ค์เออ
ใช่ครับผมมันจะทำให้คนดูได้เห็นว่าระหว่างสองอาชีพเนี้ยเขามามีความสัมพันธ์กันได้ยังไงนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นความรักของคุณหมอแล้วก็ทั้งบาริสต้าด้วยแล้ว
อ๋อมีด้วย
มีหลากหลายคู่ที่เราไม่คิดว่าในชีวิตจริงเขาจะมาเจอกันได้
จาก
แล้วมันจะมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้
จาก pilot teaser เห็นไปแล้วทุกคนแสดงเป็นหมอหมดเลย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็หมอ อันนี้ก็หมอนี่
ใช่ครับอันนี้
ใช่ครับ
ก็หมอ
ทุกคนเป็นหมอหมดเลยครับ
ผมเป็นหมอปีหกครับผม
หมอปีหกเป็น intern
ครับผม
อ่า
เป็น Resident หนึ่ง
ที่เป็นเป็น resident หนึ่ง
ปีห้าครับผม
พี่ยุพี่ยุ่นเป็นน้องสุดเหรอ
น้องสุดในนี้
ใช่
แต่เราสูงที่สุดเลยนะ
เข้าเขาเรียกว่าผมโปร
อ่า character ยากไหมคะพี่ยุ่น
ไม่ยากครับเพราะว่าเป็นคน character ผมเป็นคนทะเล้นอยู่แล้วตัวจริงผมก็เป็นคนทะเล้น
อืมดูจาก pilot นะ เขาหยอดเก่งแม่เอ้ยหยอดเก่ง
หยอดหยอดสายหยอด
หมอหมอชีวิตจริงแบบนี้ก็มีเยอะนะแล้วก็เป็นหนึ่งในนั้น เอ
ไม่รู้ว่าชีวิตหมอเขาแบบหยอดอย่างนี้ด้วย
อ แหม
เออ
เวิร์กช็อปมากันขนาดนี้ มันต่างจากตัวเองมากไหม
ต่างจากตัวเองตรงที่แบบว่าไม่ใช่หมอหมออาจจะแบบมีความคิดที่แบบอีกแบบนึงมั้งอาจจะไม่เหมือนผมแต่แบบ
อืม อืม
นิสัยส่วนตัวเขาจะเป็นขี้เล่นเหมือนผม
อ่าติดตามได้นะคะหมอเลยนะ
หมอฤทธิ์ครับผม
หมอฤทธิ์หมอฤทธิ์หมอฤทธิ์ไม่ใช่รีเสิร์ชซานะ
ไม่ฮะ ฤทธิ์ธรรมดา
นี่ล่ะคะน้องเฟรมล่ะคะ เป็น
หมอตะวันครับผม
หมอตะวัน ชื่อเต็มๆชื่อว่า
ตะวันออกที่สาวง
ปา
อันนี้เรื่องจริง
ดปา
อันนี้เรื่องจริง
ด
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่ครับจริง
จริงเหรอ นี่เพิ่งรู้เนี่ย
มีชื่อมีชื่อ
ชื่อจริงชื่อตะวันออกพิสาวงศ์หรือว่าตะวันออกนามสกุลพิสาวงศ์
ตะวันออกนามสกุลที่สาวงครับ
อื ม character เป็นยังไงยากไหม
character ก็จะเป็นคนค่อนข้างเฮฮาสนุกสนานเป็นคนใจดี
อ่า
เป็นคนที่ ชอบเป็นช่วยเหลือเพื่อนๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาครับเป็นเป็นเป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนได้มากกว่า
อืมอืม
เราก็จะมีเพื่อนสนิทด้วยคนหนึ่งก็คือพี่กิ่งนะครับก็คือนาเดียหมอนาเดีย
อ่า นาเดีย
ฉันได้ยินข่าวว่านางเป็นกระเทยคนเดียวในกลุ่ม ไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามชมกันดูนะคะ แล้วนะคะน้องภัคล่ะครับ
ผมรับบทเป็นหมอเคนจริงค่อนข้างต่างจากตัวผมมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ทะเลนค่อนข้างจะทะเลนเลยแต่ว่าหมอเคนนี่ค่อนข้างที่จะสุขุมเงียบแล้วก็จริงจังกับงานไม่สนใจเลยว่าใครจะมาจีบ
อ่า อ่า ดูไหมดูไหมดูไหม
ดุไหมเหรอผมว่า ไม่เชิงดุมากแต่เป็นคนที่เจ้าระเบียบไม่ชอบที่แบบใครมาวุ่นวายในชีวิตนะครับเขาจะมีตารางชีวิตที่ค่อนข้างเป๊ะมาก
อืม
Okay. ครับผม
ก็ฝากแล้วกันนะครับ My Ride The Series ตอนนี้ Pilot Teaser ปล่อยแล้วนะครับ ทาง LineTV ทาง Facebook ทาง YouTube ทุกช่องทางนะครับก็มาติดตามมันได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะฮะยังไงภายในปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ
ได้ดูปีนี้นะคะบอกเลยนะคะรับรองได้เลยว่าคุณจะฟินแล้วก็จิ้นมากกับรักนาย MyRide ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในเทปต่อไปดูว่า Vjivy จะไปบุกตะลุยกองที่ไหนนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
จำไว้นะหมอชีวิตหมอหมออย่างพวกเราอ่ะมันแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน หนึ่ง ชีวิตส่วนการเรียน สอง ชีวิตส่วนคนไข้ สาม ชีวิตส่วนครอบครัว
ฮัลโหลดาวเหนือเออปีใหม่นี้ไม่ได้กลับบ้านนะ
สุดท้ายชีวิตส่วนตัวที่ไม่ค่อยจะมีนะ
ฮัลโหลครับพี่กังหันได้ครับพี่เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ
แล้วงี้ความรักมันจะไปอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
อ้าวน้องตะวันเหมือนจังเลยนะครับ
ครับ
พี่ชอบตะวันนะครับตะวันเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมครับ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะเฟิร์น โคหมอกเป็นแค่วินมอไซค์เหรอ
ไอ้หมอกทุกคนเขาเป็นห่วงมึงนะมึงอย่าลืมดิมึงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเว้ย อกหักมันเป็นเรื่องปกติมึงเชื่อกูไหมและสักวันหนึ่ง มึงจะเจอคนที่มาเยียวยาหัวใจมึงเอง
หมอ หมอ แม่เลยพี่เนี่ย
เอ่อไปคอนโดบ้านกลางเมืองครับ
คุณย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอครับ
จะไปหาแฟนนะครับ
อ๋อถ้างั้นก็ขึ้นมาเลยครับ
ขี่ช้าๆนะครับผมไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครมาก่อนเลยอะ
ถ้างั้นเนี่ยหมายความว่า ผมกำลังจะเป็นคนแรกที่คุณซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ถูกปะ
ครับ
ลาเต้เย็นเพิ่มหวานของคุณหมอนาเดียได้แล้วครับ
เราว่ามะยมก็ดูเหมือนจะชอบแกนะทำไมแกไม่สนใจเขาบ้าง
Have a good day นะครับ
แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวใจห้องล่างซ้ายโตหรือเรียกว่า แอล วี เอช ท่องเอาไว้นะครับ แอล วี เอช
ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า แอล วี เอช แล้ว แล้วแบบไหนล่ะครับที่เขาเรียกว่า แอล โอ วี อี
แกกับหมอกเนี่ยยังไงกันแน่
แกก็รู้นะว่าเรามีพี่ปออยู่แล้วหมอกอ่ะก็แค่เพื่อนกัน
แกว่าหมอกเขาคิดแบบเดียวกับแกปะ
เองกับหมอเนี่ย เหมือนกับตอนที่ลุงกับอาจีบกันใหม่ๆ
ผมมันแค่วินมอไซค์ จะใช้อะไรไปสู้กับเขาอะ
ใช้หัวใจไงหมอก ใช้หัวใจ
ผมซื้อข้าวมันไก่มาให้อ่ะตอนไปถึงมันก็ดึกแล้วอ่ะ เหลือแต่หัวใจไก่ หมอกินข้าวมันหัวใจไก่ไปก่อนแล้วกันนะครับหมอจะได้รู้ไงครับว่า ใส่ใจ
ช่วงนี้ ดูแลตัวเองด้วยนะ
หมอเนี่ยใจดีจังเลยนะครับ
เออลูกค้าปะครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห พวกมึงเอาอีกแล้วนะ คิวใครมึงปล่อยลูกค้ายืนรออย่างนี้ได้ไง มึงไม่ต้องเถียง ผมขออบรมลูกน้องแป๊บนึงนะครับ งานบริการนะเว้ย มอเตอร์ไซค์รับจ้างคำว่ารับจ้างมันคืองานบริการ พวกมึงมันทำกูผิดหวังจริง ๆ เลยเฮ้ยคิวใคร
คิวพี่อ่ะ
แล้วกูไปยืนทำอะไร ลูกค้าไปไหนครับ
วงเวียนใหญ่
เชิญครับ แล้วก็ไม่บอกนะ
บอก
ไม่อยากพูดแต่แรก